พอก้าวขาออกมาจากโลกของ Apple แล้วเนี่ยก็จะเห็นว่ามีโน้ตบุ๊กให้เลือกอยู่เยอะมาก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิ้วก้อย ก้อยเองนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ติดตามกันมาตั้งแต่ Unbox MacBook คลิปแรกๆ จนมาถึงบทสรุปตอนนี้แล้วเนี่ย ก็พอจะทราบกันแล้วเนาะว่าก้อยไม่ได้มีโน้ตบุ๊กไว้ใช้งานแล้ว ตอนนี้ก็กำลังตามหาโน้ตบุ๊กที่เหมาะกับตัวเองอยู่ คลิปนี้ก็จะลองตัดต่อใน iPad ดูนะคะ ถ้าเกิดว่าหาทางเอาไฟล์เข้าได้ จริงๆก้อยก็ลองตัดไปแล้วแหละในคลิปที่ผ่านมา ขอบอกก่อนนะคะว่าก้อยไม่ได้เก่งด้าน ไอ ที เป็นแค่ผู้บริโภคคนหนึ่งที่กำลังตามหาโน้ตบุ๊กที่เหมาะกับการใช้งานของตัวเองอยู่ จะมาบอกว่าก้อยเล็งรุ่นไหนไว้บ้าง เผื่อรุ่นไหนที่มันไม่เข้าท่าจะได้มีคนมาห้ามทัน คลิปนี้ต้องยาวแน่ๆเลยทุกคน เพราะว่าโน้ตบุ๊กมันมีให้เลือกอยู่แบบเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด ก้อยจะพยายามพูดเร็วๆแล้วกันนะ ไม่อย่างนั้นก็จะ jump cut เอา พอก้าวขาออกมาจากโลกของ Apple แล้วเนี่ยก็จะเห็นว่ามีโน้ตบุ๊กให้เลือกอยู่เยอะมาก ก้อยก็เลยต้องตั้งเกณฑ์ขึ้นมานะคะ ว่าจะดูอะไรบ้าง ก็จะดู สาม อย่างนี้เป็นหลักนะคะ ก็คือราคา ขนาดและน้ำหนัก แล้วก็สเปคของเครื่อง โดยราคาก็จะตั้งงบไปที่ประมาณ สี่หมื่น จริงๆแล้วก็ไม่อยากจะให้เกินนี้หรอก แต่ถ้าไปเจอรุ่นที่มันคุ้มค่าแล้วมันดีจริงๆ สี่หมื่น กว่าก็พอได้ ในเรื่องที่สองก็คือขนาดและน้ำหนัก ก้อยตั้งไว้ว่ามันจะต้องพกพาได้สะดวก และขนาดจะต้องไม่เกิน สิบสี่ นิ้ว ส่วนน้ำหนักเนี่ยอยากให้มันอยู่ประมาณ หนึ่งจุดหกถึง หนึ่งจุดเจ็ด กิโลไม่เกินนี้ คือถ้ามันหนักกว่านี้มันก็จะพกพาลำบากแล้วถูกไหม เรื่องสุดท้ายคือสเปค เรื่องนี้สำคัญมาก ถ้าเกิดว่าหันมามองโน้ตบุ๊กฝั่ง Windows แล้วเนี่ย มันจะต้องมีการ์ดจอแยก มี ซี พี ยู ที่แรงมีแรมตั้งแต่ สิบหก กิกขึ้นไป หรือสามารถเพิ่มได้ในอนาคต ส่วนความจุ เอส เอส ดี อยากให้เริ่มต้นอยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ แล้วจอก็อยากได้สีชัดๆ จริงๆ มองสเปคคร่าวๆไปถึงเครื่องที่ใช้ตัดต่อหนักๆได้ หรือสามารถเล่นเกมได้ stream live หรือว่า record หน้าจอได้โดยที่ไม่กระตุก ความต้องการเยอะเนาะ จะหาได้ไหมเนี่ย เอาเป็นว่ามันคงไม่มีโน้ตบุ๊กที่ perfect หรอก ก็จะพยายามเลือกที่มันชอบที่สุดแล้วก็เข้ากับเราให้มากที่สุดก็แล้วกัน มาค่ะ พร้อมหรือยัง เตรียมน้ำเตรียมขนมไว้กินระหว่างดูเลยนะคะ เพราะว่าเลือกไว้หลายรุ่นมากๆ อย่างแรกก็ไม่พ้นฝั่ง Apple ที่ยังตัดใจไม่ได้สักที คือมันรักไปแล้วนะ หวังว่าจะเข้าใจ แต่ในเมื่อได้ลองใช้ MacBook Pro สิบสาม นิ้ว Gen สิบ ที่มันสเปคค่อนข้างสูงไปแล้วเนี่ย มันก็ยังไม่ตอบโจทย์อีก ก้อยก็อาจจะต้องทำใจว่าอาจจะไม่ได้ใช้ Final Cut Pro เพราะว่ามันก็ยังมีปัญหา อาจจะต้องไปใช้ Premiere Pro ซึ่งมันก็จะต้องเสียรายเดือนทุกเดือน หรือมันต้องเสียรายปี ก็อยากจะจ่ายไปเลย จริงๆก็อยากจะใช้ Final Cut Pro แหละ ทีนี้ก็คิดๆได้แล้วว่ามันจะเอารุ่นเดิมไม่ได้ ถ้าเกิดว่าจะซื้อ Mac จริงๆ ก็จะซื้อรุ่น Base Model ที่มันราคา สี่หมื่น ต้นๆ ซึ่งรุ่นนั้นนะก้อยรู้แหละว่าสเปคมันสู้ไอตัว Gen สิบ สี่ Port ไม่ได้ คือถ้าเกิดว่าก้อยซื้อรุ่น Base Model แล้วเนี่ย ก็จะทำใจแล้วแหละว่าคงไม่ได้ใช้พวก Final Cut หรือว่าตัดต่อหนักๆหรอก ก็จะทำงานเท่าที่มันทำได้ แล้วก็คงจะไม่มีการคาดหวังอะไรอีก ใช้เท่าที่มันใช้ได้แต่สเปคมันก็จะไม่เข้าเกณฑ์ที่เราต้องการไง ตอนนี้ก็ทำใจแล้วแหละว่าอาจจะต้องกลับไปใช้ Windows เหมือนเดิม แต่ยังไงแล้วก็อยากจะเอา MacBook ขึ้นอันดับหนึ่งไปก่อนนะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่อยากได้ที่สุดอยู่ดี ถัดจาก Apple เนี่ย แบรนด์แรกที่เข้าตาเลยก็คือ Dell ดีไซน์สวย เรียบหรู คือไม่ติดเลยถ้าต้องใช้ Dell แทน Mac ถ้ามองแค่ความสวยงามภายนอกอะนะ ที่เล็งไว้ก็จะมีรุ่น Dell เอ็กซ์ พี เอส กับ Dell Inspiron ซึ่ง Dell เอ็กซ์ พี เอส เนี่ยราคาก็สูงอยู่เหมือนกัน เรียกได้ว่าสูงแบบแทบจะสูสีกับ Mac เลย ถ้ามองในมุมของการใช้ทำคอนเทนต์ตัดต่อวิดีโอแต่งรูปพกพาไปที่ต่างๆ สำหรับ Content Creator เนี่ยคือเขาก็แนะนำเจ้า Dell นี้นะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้มองเรื่องด้าน gaming เป็นหลักอะ Dell เนี่ยก็ตอบโจทย์อยู่เหมือนกัน
สำหรับ Dell เอ็กซ์ พี เอส สิบสาม นิ้วเนี่ยพยายามหาสเปคดูในไทยแล้วแต่ว่าหาราคาไม่ได้ก็เลยต้องมาหาดูในเว็บไซต์ของอเมริกา ก็จะเห็นว่ามีหลายรุ่นมากๆเลย แต่ว่าตอนนี้ก็พยายามเลือกรุ่นที่เป็น Core ไอ เจ็ด หรือว่า Core ไอ ห้า ที่เป็น Gen สิบ มาดู รุ่น สิบสาม นิ้วเนี่ยไม่มีการ์ดจอแยกเลย แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้ NVIDIA จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ เนี่ยต้องขึ้นไปที่ฝั่ง สิบห้าจุดหก นิ้ว แรมก็มีให้เลือกตั้งแต่ แปด กิกะไบต์ จนถึง สิบหก กิกะไบต์ แล้วก็ เอส เอส ดี ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ส่วนใหญ่จะเป็น สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ นะ ราคาค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกัน ถ้าเป็น Dell Inspiron ขนาดหน้าจอ สิบสี่ นิ้ว ก็จะเจออยู่ สอง ตัวนี้ ห้าสี่เก้าศูนย์ แล้วก็ ห้าสี่เก้าหนึ่ง ทู in วัน ที่จะเป็น Core ไอ เจ็ด แต่ว่ากราฟิกก็คือ NVIDIA GeForce เอ็ม เอ็กซ์ สองสามศูนย์ แค่นี้ แรมเท่ากันเลย แปด กิก ดี ดี อาร์ สี่ แล้วก็ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ เอส เอส ดี น้ำหนักก็จะสูงกว่ารุ่น เอ็กซ์ พี เอ็กซ์ อยู่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ถึง หนึ่งจุดหกห้า กิโลกรัม ซึ่งถ้าพูดถึงดีไซน์ของตัวเครื่องแล้วเนี่ย เอ็กซ์ พี เอส สวยกว่ามากเลย
แบรนด์ถัดมาคือ asus เป็นแบรนด์ที่สเปคนำหน้าเพื่อนมาก่อนเลย เวลาที่ก้อยลอง search หา gaming laptop หรือว่าโน้ตบุ๊กที่มันแรงๆ ใน notebook spec dot com ที่ขนาดไม่เกิน สิบสี่ นิ้วแล้วเนี่ย สิ่งแรกที่โผล่ขึ้นมาก็คือ asus roggg Zephyrus จี สิบสี่ ซึ่งมันมีอยู่ สอง สีนะคะ คือสีขาวกับสีดำ คือถ้าก้อยใช้สีขาวก็ถือว่าโอเค มันก็สวยอยู่ และที่สำคัญคือสเปคโดดเด่นมากๆเลย แต่ก้อยไม่เคยใช้ เอ เอ็ม ดี Ryzen มาก่อน ก็เลยอยากจะเปรียบเทียบดูเหมือนกันนะว่ามันต่างกับ Intel มากไหม เท่าที่ลองหารีวิวดูเนี่ย เอ เอ็ม ดี Ryzen ก็ถือว่าแรงมากเหมือนกัน แล้วยิ่งเป็นตัวใหม่ที่เป็น Ryzen เจ็ด รุ่นนำหน้าด้วยเลข สี่พัน แบบ แปด core สิบหก thread เรียกได้ว่าชนะขาดลอยเลย ของฝั่ง ASUS เนี่ยนอกจากจะมีด้าน gaming ที่น่าสนใจแล้ว อีกรุ่นที่น่าสนใจก็คือ ZenBook ซึ่งสเปคก็จะเบาลงมาแล้วก็ราคาก็จะเบาลงมาด้วย
ซึ่งพอเอาสเปคของ ASUS ทั้ง สาม รุ่นมาเปรียบเทียบกันก็จะเห็นเลยว่าราคาก็อยู่ประมาณ สามหมื่น กว่าๆถึง สามหมื่น ปลายๆ ของฝั่ง อาร์ โอ จี จะเป็น Ryzen เจ็ด แต่ถ้าเกิดว่าเป็น ZenBook เนี่ยจะเป็น Core ไอ เจ็ด หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์ ยู และชัดเจนมากการ์ดจอของตัว อาร์ โอ จี เนี่ยจะเป็น จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ Ti แต่ในฝั่ง ZenBook จะเป็นแค่ เอ็ม เอ็กซ์ สองห้าศูนย์ หน้าจอ สิบสี่ นิ้วเท่ากันนะคะ แต่ว่า refresh rate เนี่ยของ อาร์ โอ จี จะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เลย แต่ว่าของ ZenBook จะแค่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ และ RAM ของ อาร์ โอ จี ก็จะ สิบหก กิก ดี ดี อาร์ สี่ แต่ว่าของ ZenBook ทั้งสองอันก็จะเป็นแค่ แปด กิก แล้วก็เป็นแบบ on board ซะด้วย ข้อสังเกตก็คือฝั่ง อาร์ โอ จี จะไม่มีเว็บแคมมาให้ แต่ของ ZenBook ก็จะเป็นกล้อง เอช ดี Camera แล้วก็เป็น ไอ อาร์ ด้วย ซึ่งตัว asus Zephyrus อาร์ โอ จี จี สิบสี่ เนี่ยมันจะมีอยู่หลายรุ่นหลายแบบให้เลือกเลย ซึ่งเจ้าตัว Anime Matrix เนี่ยจะเลือกแบบมีหรือไม่มีก็ได้ ถ้าเกิดเลือกรุ่นที่ไม่มีเนี่ยมันก็จะราคาถูกกว่า แล้วก็จะได้สเปคที่ถูกกว่าด้วยในราคาเท่ากัน
มาถึงแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่น้องก้อยใช้อยู่แล้วมันทนถึกมากคือ Acer ก็จะมองข้ามไม่ได้อีก ทุกคนน่าจะรู้จักรุ่น Swift กันนะ มันมีตั้งแต่ Swift สาม ห้า เจ็ด ซึ่งข้อดีของมันก็คือเบาบางมากพกพาไปได้ทุกที่แน่นอน คือน้ำหนักมันเบาจริงๆ แล้วก็มันมีสเปคตั้งแต่ที่แบบน้อยๆ ไปจนถึงสเปคที่แรงๆให้เลือกเลย
ถ้าจะหา acerswift ใน notebook spec dot com เนี่ยหาค่อนข้างยากเหมือนกัน เพราะว่าจากไปดูที่ร้าน สเปคมันสูงกว่านี้เยอะเลย แต่ว่าจะมองอยู่แค่ Swift สาม กับ Swift ห้า เท่านั้นนะคะ จะไม่มอง Swift เจ็ด เอาจริงๆ อยากได้จอธรรมดาเฉยๆ ไม่ได้อยากได้จอทัชสกรีนซะด้วย มันจะมีหลายรุ่นเลยอะมีทั้ง Intel Core ไอ ห้า Core ไอ เจ็ด มี เอ เอ็ม ดี Ryzen เจ็ด ด้วย แต่ว่าตัวการ์ดจอของ Acer ก็จะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ RAM หรือ Memory เนี่ยมันก็มีทั้ง แปด กิก แล้วก็มีทั้งรุ่นที่เป็น สิบหก กิกด้วย ซึ่งมันไม่มีในนี้ให้เปรียบเทียบ ความจุก็เป็น ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ เอส เอส ดี เหมือนกันเกือบหมดเลย
จุดเด่นของ Swift เนี่ยนอกจากมันจะเบาหวิวแล้ว บางรุ่นก็ยังมีแถม Microsoft Office Home มาให้ด้วย แล้วประกันเนี่ยรู้สึกว่าจะ สาม ปีเลยนะ ซึ่งเยอะเหมือนกัน สุดท้ายแล้วไม่อยากจะให้ตัวเลือกมันเยอะไปมากกว่านี้ แบรนด์ที่น่าสนใจแล้วก็ราคาน่าคบหาด้วยก็คือ Lenovo ซึ่งดีไซน์มันอาจจะไม่ได้หวือหวามาก แต่ว่าด้วยราคาแล้วก็สเปคที่เขาอัดมาให้เนี่ยมันก็น่าสนใจเหมือนกัน
Lenovo เนี่ยเท่าที่ลองหาดูสเปคสูงๆใน notebook spec dot com นะคะ และขนาด สิบสี่ นิ้วก็จะเจออยู่ สอง รุ่นนี้ เป็น IdeaPad เอส ห้าสี่ศูนย์ แล้วก็เป็น IdeaPad ห้าหนึ่งสี่ ไม่รู้ว่ามันเรียกอย่างนี้หรือเปล่านะ ซี พี ยู ก็จะมีทั้ง Ryzen เจ็ด แล้วก็ Intel Core ไอ เจ็ด แต่ว่าตัว จี พี ยู เนี่ยเป็น Vega สิบ แล้วก็เป็น เอ็ม เอ็กซ์ สามห้าศูนย์ แต่สิ่งที่ Lenovo ให้มามากกว่าเจ้าอื่นก็คือ RAM ตัวหนึ่งก็จะเป็น สิบสอง กิกะไบต์ และอีกตัวหนึ่งก็เป็น สิบหก กิกะไบต์ ส่วนความจุก็มีทั้ง หนึ่ง เทราไบต์ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ เอส เอส ดี
เนื่องจากว่าไม่ได้มีความรู้มากมายขนาดนั้นก็มีปรึกษาเพื่อนแล้วก็คนอื่นๆอยู่เหมือนกันนะคะ จนเขาบอกว่าช่วยทำตารางเปรียบเทียบเถอะ เลือกเฉพาะรุ่นที่ชอบมาแล้วก็เอามาเปรียบเทียบดูกันเลย เวลาปรึกษามันจะได้เห็นภาพชัดเจนง่ายยิ่งขึ้น
ก้อยก็เอาสเปคทุกรุ่นที่สนใจมาลงในตารางเปรียบเทียบกัน ก็จะเห็นเลยว่าอันไหนมันมีจุดเด่นมีจุดด้อยยังไง จากตารางเนี่ยจะเห็นชัดเจนเลยว่า asus Zephyrus roggg สิบสี่ เนี่ย สเปคเหนือกว่าทุกรุ่นในทุกด้านเลย เอาจริงๆใจก็เอนเอียงไปทางนี้แล้วแหละ แต่ถ้าจะเอา gaming notebook มาก็ต้องเล่นเกมใช่ไหมล่ะ คือเอามาเรียงแบบนี้มันก็ช่วยได้มากเลยว่าจะตัดรุ่นไหนทิ้ง มันเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้น ตอนนี้เริ่มงงๆแล้วว่าจะเอาทางไหนดี ถ้าเกิดจะเอาสเปคแรงแบบ gaming notebook ไปเลย ก็ต้องตัดทุกรุ่นทิ้งหมดเลย
ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเสนอรุ่นไหนหรือว่ามีรุ่นไหนใช้ดีก็บอกกันได้นะ หรือว่ามีรุ่นไหนที่แบบอย่าซื้อก็รีบห้ามกันมาได้นะคะ ก็จะอ่านทุกคอมเมนต์เลย ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์อะไรไหมนะ แต่ก็ต้องขอบคุณนะคะที่ยังติดตามกันแล้วก็ลุ้นกันมาเป็นเพื่อนจนถึงตอนนี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ